สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาแนะนำการละเล่นของกลองยาวนะคะ สำหรับที่มาที่ไปนะคะกลองยาวหรือว่ารำกลองยาวเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ที่ได้รับการถ่ายทอดจากภูมิปัญญาชาวบ้านจากรุ่นสู่รุ่นจนกลายเป็นวัฒนธรรมของท้องถิ่น กลองยาวและการรำกลองยาวใช้เล่นกันอย่างแพร่หลายโดยนิยมใช้เล่นในงานบุญงานประเพณีต่างๆของท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นงานแห่นาค งานทอดกฐินงานประเพณีสงกรานต์งานแสดง ถวายเทียนพรรษางานประเพณีนะคะ กลองยาวเป็นเครื่องมือที่ทำด้วยไม้เป็นต้นมีลักษณะกลมกลวงขึงด้วยหนังมีหลายชนิดถ้าทำด้วยหนังหน้าเดียวมีรูปยาวมาก จะใช้สะพายเวลาตีเรียกว่ากลองยาวหรือเถิดเทิง กลองยาว ได้แบบอย่างมาจากพม่าในสมัยกรุงธนบุรีหรือกรุงรัตนโกสินทร์แต่บางท่านก็เล่าว่ากลองยาวของพม่าแบบนี้มีชาวพม่าพวกหนึ่งนำเข้ามาเล่นในงานที่มีกระกระบวนแห่เช่น บวชนาคทอดกฐินเป็นต้นและนิยมเล่นกันเป็นที่รื่นเริงสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์และเล่นกันแพร่หลายในแทบทุกหัวบ้านหัวเมือง วงวงหนึ่งจะใช้กลองยาวหลายลูกก็ได้เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงร่วมมี ชิง ฉาบ กรับโมงเรียกการเล่นชนิดนี้ว่าเถิดเทิงหรือเทิงกลองยาวที่เรียกเช่นนี้เข้าใจว่าเรียกตามเสียงกลองที่ตีนะคะและรูปลักษณะกลองยาวเครื่องดนตรีเป็นเสียงที่มนุษย์คิดขึ้นโดยการเลียนจากเสียงธรรมชาติซึ่งเป็นเสียงที่มีความไพเราะน่าฟังสามารถโน้มน้าวจิตใจและอารมณ์ของผู้ฟังให้คล้อยตามได้ซึ่งจัดว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่งของมนุษย์ทุกชาติทุกภาษา การขุดทำกลองยาวเป็นที่เป็นมรดกสืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันซึ่งนับได้ว่าเป็นงานช่างฝีมือพื้นบ้านที่บ่งถึงวิถีชีวิตแบบไทย วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันทรงคุณค่าด้วยฝีมือคนไทยที่นับว่าจะหาได้ยาก จึงควรเก็บข้อมูลนี้ไว้เพื่อเยาวชนได้ศึกษาค้นคว้า ว่าการขุดทำกลองยาวด้วยภูมิปัญญาไทยนั้นเขาทำกันอย่างไร การขุดทำกลองยาวเป็นความรู้ ความคิดจากชาวบ้านเป็นภูมิปัญญาอย่างแท้จริงมีการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันและกลุ่มชนในท้องถิ่นมีความรู้ในการทำกลองยาว รวมถึงให้มีรายได้จากผลงานชิ้นนี้การตั้งวงกลองยาวของนักเรียนโรงเรียนท่าศรีนครเป็นการรวมตัวของนักเรียนที่ชื่นชอบในดนตรีจึงได้รับการสนับสนุนจากคณะครูและผู้อำนวยการโรงเรียนให้จัดทำวงขึ้นมา เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และสามารถทำเป็นอาชีพได้ด้วย